อยู่ประจำยันเช้าทุกวันสู้แล้วกัน อย่าเกินเวลาได้ยินคำเธอแต่ กันเพียงเบาๆก็รู้กัน ฉันจะขอมันยาวอยู่ประจำยันเช้าทุกวันสู้แล้วกัน เฝ้าบ้านให้เธอรักยาว โอ้ดูสิ พ่อยังไม่หมดเนี่ย ขอกระมังหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเอาไว้ทำกับแก้ม เย้ จะอิ่มแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยจะอิ่มแล้ว อิ่มแมลง อย่าเกินเวลาได้ยินคำเธอ อย่าใช้ทำเป็นไม่เคยสนใจ กลัวมันเข้าแต่ปากเลย อาจเป็นเพราะเราเข้าใจกันมานาน สวยอ่ะ ผูกพันฉันเกินมันจะอธิบาย มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้น่าสงสารซะเหลือเกิน กันเพียงเบาๆก็รู้กัน นานจนเราอาจลืมคำหวาน
ช่วงนั้นก็ check sound ประมาณ 3-4 เพลงครับตอนนั้นก็ยังไม่มานะพอเปิดไฟ
อืม อืม อืม
พอเริ่มประมาณเพลงที่ 5 ก็เริ่มมาเหมือนอย่างในที่ เห็นในคลิปเลยครับ
อืม
มากันเยอะมากเลย นั้นก็ แบบผมสลัดออกมันก็ไม่ออกนะแบบ ช่วงนั้นก็ เป็นช่วงแขกกำลังเข้างานมาพอดี ก็เลยสู้สปิริตนักร้องสู้ร้องไปก่อนครับ
ร้องจบเพลงไหมครับตอนนั้น
ร้องจบเพลงครับ แต่ว่าเขาก็มาไม่นานนะ ประมาณ 30-40 นาที พอเขาแบบสลัดปีกร่วงออกไปเขาก็ หายไปครับ แต่ก็เอาเรื่องนานเอาเรื่องอยู่ <chuckles>
วันนั้นน่ะ กินแมงเม่าไปกี่ตัวเนี่ย
วันนั้นก็เข้าปากไปประมาณ
เยอะไหม
3-4 ตัว
อืม
<chuckles> ก็รสชาติก็มันๆดีครับ
เจอบ่อยไหมครับอย่างเงี้ยเหตุการณ์แบบเนี้ย
เจอบ่อยอยู่ครับ เมื่อคืนก่อนไปเล่น ร้านเหล้าก็เจอแมงเหมือนกันครับ ก็เยอะเหมือนกัน บางครั้งก็ได้เอาใบตองมาทาน้ำมัน ให้มันติดกับใบตองไว้ เพื่อช่วยลด อุปสรรคในการทำงาน
เจอบ่อยครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนส่วนมาก
อืม อืม
ก็จะเจอเกือบทุกงานครับ
อืม
เกือบทุกงานเวลากลางคืนครับ ครับ
อืม เรามีวิธีการจัดการยังไงบ้าง
วิธีการจัดการส่วนมาก แมงเม่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าถึงเวลาเขาก็จะสลัดปีกออก
อืม อืม
แต่ถ้าเจอแมงอะไรอะกลันเตียไอ้กระเปนอะสีดำๆเล็กๆครับอันนั้นแหละอันนั้นร้องเพลงไม่ได้เลยครับ
อืม อ๋อ คือแมงปีกแข็งใช่ไหม
ใช่ครับที่ไอ้ตัวเล็กๆอันนั้นต้องเอาน้ำมันทาใบตองแล้วก็ให้เขาไปติด
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ